สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้เนี่ยก้าวไปกับเมี่ยวก็มาอยู่ที่โรงแรม Royal Orchid Sheraton ริมน้ำนะครับวันนี้เนี่ยผมจะพาเพื่อนๆมาทานอาหารอิตาเลียนกันนะฮะชื่อห้องอาหาร Giorgio นะครับก็วันนี้เนี่ยเรามาทานกันมื้อกลางวันนะครับจะได้ทานกันแบบจุใจหน่อยนะฮะเพราะว่าบางทีมื้อค่ำมื้อดินเนอร์เนี่ยทานเยอะเกินไปแล้วมันไม่ค่อยย่อยนะฮะก็เลยเลือกมาทาน ช่วงมื้อกลางวันกันนะครับไปครับเดี๋ยวเราไปดูว่าอาหารมีอะไรบ้างฮะจะน่าทานหรือเปล่านะครับวันนี้เราคงจะสั่งกันหลายอย่างเลยนะครับเพราะว่าเรามากันถึงสามชีวิตด้วยกันนะครับไปครับ เราก็เข้ามาถึงในร้านนะฮะบรรยากาศร้านนี้ก็ เป็นเสียงเพลงเบาๆสบายๆนะครับที่ Giorgio เนี่ยมีทั้ง indoor และก็ outdoor นะฮะแต่ช่วงนี้ พี เอ็ม สองจุดห้า หนาแน่นมากนะฮะเราเลยเรียกเลือกที่จะนั่งใน indoor นะครับเมนูอาหารวันนี้เราสั่งแบบค่อนข้างหลากหลายนะครับก็จานแรกก็จะเป็นสเต็ก tenderloin นะครับแล้วก็จะมีพิซซ่า Parma ham มีริซอตโต้มีสปาเกตตี้นะครับก็เมนูอาหารก็ค่อนข้างเยอะนะฮะหลากหลายมากๆแล้วก็บรรยากาศตอนนี้เป็นช่วงกลางวันเนี่ยผมมาถึงที่นี่ตอนเที่ยงนะครับก็ยังไม่ค่อยมี คนเยอะสักเท่าไหร่นะฮะเพื่อนคนไหนเนี่ยที่แบบชอบบรรยากาศเงียบๆชิลๆสบายๆในโอกาสพิเศษหรือว่าอยากจะต้องการแบบเอ่อ relax นะฮะเงียบๆก็ ลองมาที่นี่ดูนะฮะ Giorgio เนี่ยผมว่าก็เป็นบรรยากาศที่ดีนะฮะแล้วก็ติดริมแม่น้ำเนี่ยนะสามารถมองเห็นวิวริมแม่น้ำเจ้าพระยาด้านหลังได้เลยนะครับเดี๋ยวรสชาติอาหารเนี่ยจะเป็นยังไงนะฮะการจัดจานจะรูปแบบแบบไหนหน้าตาจะน่าทานหรือเปล่าเดี๋ยวรอติดตามกันได้นะครับ มาแล้วครับเราสั่งม็อกเทลมา ดื่มก่อนนะฮะให้สดชื่นนะครับอันนี้ก็เป็นบลูเบิร์ดนะครับ รสชาติก็ออกแบบเปรี้ยวๆนะฮะเมื่อกี้ บอกน้องเขาว่าออเดอร์แบบไม่อยากเอาหวานมากนะ ก็จะติดเปรี้ยวนิดนึงฮะอร่อยดีฮะบลูเบิร์ด แรกมาแล้วนะครับ rigatoni sausage นะครับโอ้น่าทานมากนะมาแบบจานร้อนๆทานคู่กับ พาเมซอนชีส เมนูอาหารมาแล้วนะครับ นี่เรามาเริ่มที่รีซอตโต้กุ้งกันก่อนเลย รีซอตโต้กุ้งที่นี่นี่หอมมากนี่เพื่อนดูสิ เป็นคำเลยนะฮะอันนี้กุ้งตัวเริ่มไปเป็นรีซอตโต้กุ้งนะครับ เดี๋ยวเรามาชิมก่อน คำแรกนี่ผมประเดิมด้วยรีซอตโต้ก่อนเลย อืม ข้าวนุ่มๆนะครับ แล้วก็ หอมมาก อืมอร่อยนะจานนี้ ก็ชอบครับปกติก็ผมก็เป็นคนชอบทานรีซอตโต้อยู่แล้วฮะ แล้วทานกุ้ง กุ้งเดี๋ยวมาดูสิกุ้งมันจะสดเด้งหรือเปล่านะ อืม อร่อย ใช้ได้เมนูนี้ ครับข้างหน้านี้เป็นเมนูลาซานญ่านะครับลาซานญ่าที่นี่เนี่ยเขาเสิร์ฟมาแบบเป็นจานนะฮะ ไม่ได้เป็นถ้วย อบในเตามานะครับเสิร์ฟเป็นจานข้างล่างนี่จะเป็น เป็นเนื้อนะครับ โอ้ข้างบนนี้ชีสแบบเต็มคำมากๆครับ โอ้โหชีสแน่นๆเนื้อเต็มๆเลยครับ ลาซานญ่าเมนูนี้น่าทานนะครับเมนูจานที่สามนะครับอันนี้เป็นเส้นพาสต้าเส้นแบนนะครับกับอกเป็ดลมควันนะครับมากันแบบสามชิ้นนะฮะแล้วก็ ราดด้วย ครีมเห็ดทัฟเฟิลนะครับเดี๋ยวเรามาชิมดูก่อนเราได้กลิ่นเห็ดทัฟเฟิลหรือเปล่านี่เส้นพาสต้าเส้นแบนนะครับ ปึ๊บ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 โอ้โห วนมาเดี๋ยวดูสิ เดี๋ยวต้องทานคู่กับเป็ดโอ้แต่ตอนนี้เนี่ยกลิ่นเห็ดทัฟเฟิลแบบขึ้นมาเตะจมูกเลยนะครับ กับอกเป็ดลมควันนะครับ เมนูนี้กลิ่นหอมเห็ดทัฟเฟิลมากครับ อืม อร่อยนะ แต่รู้สึกแบบ ครีมมันจะเหนียวไปนิดนึงนะฮะ แล้วก็ กลิ่นเห็ดทัฟเฟิลนี่ได้เลยได้จริงๆเลย มาครับก็เมนูจานที่สี่นะคะนี่เป็นพาสต้าเส้นกลมนะครับ ผัดกับ ซอสเซจนะฮะแล้วก็เห็ดทัฟเฟิลนะครับ เดี๋ยวเราเรามาชิมดูก่อนว่าเป็นไงบ้าง อืม เมเมนูนี้ กลิ่นเห็ดทัฟเฟิลไม่ค่อยออกเท่าไหร่นะครับ เมื่อกี้ก็แอบหา ไส้กรอกอิตาไส้กรอกอิตาเลียนอยู่ตั้งนานนะฮะก็เลยไปเรียกน้องมาถามว่าเฮ้ยน้องมาผิดเมนูหรือเปล่า อ๋อไม่ใช่ฮะนี่ความโง่ของผมเองนะฮะก็คือไส้กรอกอิตาเลียนเนี่ยครับเมนูนี้เนี่ยเขาก็จะแบบเอาไส้กรอกมาทับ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 นะฮะแล้วก็มาผัดกันทั้งเนี่ยผมก็เลยหาไส้กรอกไม่เจอนะครับ ก็โอเคฮะเมนูนี้นี่ก็ เป็นเมนูที่แปลกนะฮะเพราะว่าเข้าใจว่ามาผิดจานนะครับแต่ไม่ผิดครับ สเต็กนะฮะ tenderloin นะครับ top up ด้วยตับไก่นะครับ ไม่ใช่ตับห่านนะครับ มาแล้วครับ พิซซ่า Parma ham นะครับ โหแบบเนื้อแป้งนี่แบบกรอบนะครับ แล้วก็หอมมากเลยตอนนี้แบบโอ้โห Parma ham หอมมาก แล้วก็ข้างๆนี่ครับ นี่ซูมดูใกล้ๆหน่อย ซูมดูใกล้ๆหน่อย นี่ครับ สเต็กเนื้อ tenderloin นะครับ top up ด้วยด้านบนเนี่ย top up ด้วยตับไก่นะคะนี่ไม่ใช่ตับห่านนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราลองมาชิมกันว่าตับไก่เป็นยังไงบ้างรสชาติของตับไก่ก็รสชาติคล้ายๆตับเป็ดนะมันก็จะต่างกันมากเดี๋ยวเรามาสไลด์ดูเนื้อกัน เนื้อ tenderloin มาจะแบบมาแบบเป็นก้อนนะฮะแล้วก็วันนี้เราสั่งแบบ medium นะครับเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเนื้อเนี่ยมันจะนุ่มหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราทาด้วยซอสนิดนึงอืมอืมแทบจะละลายในปากเลยครับอืมอร่อยครับเมนูนี้ เพื่อนคนไหนมา Giorgio นะครับเมนูนี้แนะนำเลยครับ tenderloin top up ด้วยตับไก่นะฮะอันนี้ก็พิซซ่า Parma ham ชีสยืดเปล่าชีสยืดเปล่าโอ้โหอ่าเขาคัดมาให้เรียบร้อยนะครับ แบบชุ่มๆเลยอ่ะข้างบนนี้แบบชุ่มๆ Parma ham ชิ้นโตๆนะครับหอมปะเนี่ยอืมหอมมะเขือเทศนะครับนี่เดี๋ยวเรามาชิมพิซซ่า Parma ham หน่อยนึงรสชาติจะเป็นยังไงบ้างมามาเพื่อนมาครับ <coughs> เดี๋ยวเรามาทานกันด้วยกันแต่ผมเป็นคนบอกของรสชาติอาหารนะครับ ให้เพื่อนๆเนี่ยได้ feel มาทานด้วยกัน Parma ham อืมเสียดายนิดนึง Parma ham เย็นไปหน่อยแล้วก็ขนมปังข้างล่างก็ตัวเนื้อแป้งก็ร้อนนะ แต่ว่าเสียดายหน่อยฮะ ตัวเนื้อ Parma ham เย็นไปนิดนึง ก็เลยแบบโอ้โหมันตักกันแบบเห็นๆเลย ก็ถ้ามันมาแบบร้อนๆนิดนึงผมว่าน่าจะอร่อยกว่านี้นะครับก็วันนี้ครับผมพาเพื่อนๆมาที่ห้องอาหาร Giorgio นะครับ ที่โรงแรม รอยัล ออคิดเชอราตันริมน้ำนะครับ ก็เป็นบรรยากาศชิลๆสบายๆนะฮะเพื่อนคนไหนที่มีโอกาสผ่านมาแถวนี้ก็ลองมาทานดูนะฮะก็โอเคฮะเป็นอาหารที่ทานได้ราคาไม่แพงมากนะครับเราไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย